ตลาดคริปโตตอนนี้เขียวขจีเลยนะครับ Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นไป 47,000 เนาะเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง ผมคิดว่าคลิปวิดีโอเนี้ยเพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันถ้าเป็นไปได้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยเนาะโอเค กดไลค์แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ทางแผน B กันก่อนเลยนะก็ถือว่าปิด วันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเดือน September นะก็อยู่ที่ราวๆ 43,000 นะครับก็ถือว่าเป็นไปตามนั้นจริงๆเนาะหรือว่า ราคาที่ทางแผน B ได้คาดว่าน่าที่จะเป็นแบบนั้น หรือว่าตาม Stock to Flow นั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูเดือนต่อมาหรือว่าเดือนนี้ว่าจะไปถึง 60,000 หรือเปล่านะ อันนี้ก็เอาใจช่วยละกันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลสำหรับวันนี้ที่น่าสนใจกันเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้ราคา Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ 47,000 เนาะแล้วก็เหรียญต่างๆเนี่ยก็คึกคักขึ้นมาช่วงนี้อยู่พอสมควรเลยนะครับผมก็เติบโตขึ้นมาสักช่วงชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านมานี้ก็ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะทำให้เหรียญอื่นๆ เกิดความคึกคักเพิ่มขึ้นมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถือ หรือว่าคนที่ซื้อตอนช่วงที่ตลาดขาลง หรือว่าช่วงแดงๆ ไปปลายเดือนที่แล้วนะครับก็น่าที่จะได้พอเห็นกำไรบ้างนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกเลยเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดคริปโตในขณะนี้นะครับเป็นในเรื่องของ ตอนนี้เนาะอย่างที่บอกไปว่าราคา Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นมา 47,000 นะครับผมก็เลยได้ส่งผลให้คนที่ทำการ short หรือว่าคิดว่าในอันนี้คือในตลาด future นะคิดว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันน่าที่จะตกลงไปอีกนะครับผมก็เลยได้ทำให้โดน liquidate อยู่พอสมควรโดน squeeze นะครับผมก็ทำให้แท่งตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเลยเนาะสำหรับ ตัวเลขนะครับที่โดน liquidate หรือว่าโดน force sell ไปเนี่ยก็จะอยู่ราวๆสัก 10,000 ล้านบาทเนาะใน 1 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้สภาพตลาดก็กำลังคึกคักกลับขึ้นมาแล้วเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่รู้ว่าจะคึกคักได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าหลอกให้เราดีใจในช่วงแรกๆหรือเปล่านะอันนี้ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างแล้วว่าเฮ้ยราคาบิตคอยน์มันจะขึ้นจริงๆแล้วหรือเปล่าเนี่ยเราลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะครับว่าอันนี้ขึ้นหลอกหรือเปล่านะครับเหมือนจุดพลุล่อเม่าหรือเปล่านะครับผมยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะครับโอเคทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูโพสต์นี้ของทางแผน B กันบ้างนะครับ เป็นในเรื่องของมันจะมีอะไรล่ะ ที่ทำให้ราคา Bitcoin หรือว่าทำให้ตลาดคริปโตมันคึกคักในปลายปีนี้กันบ้าง หรือว่า Q4 ปีนี้เนาะโอเค อย่างแรกเลยเป็นในเรื่องของตัว ETF Approve นะครับผมซึ่งโอเค ETF เนี่ยก็คือมีอยู่หลายประเทศแล้วเนาะโซนยุโรปนะครับบราซิลนะครับแล้วก็UAE ก็มีแล้วก็แคนาดาอะไรแบบนี้แต่ ตลาดที่ใหญ่ที่สุดเนาะหรือว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่อเมริกา แต่ยังไม่มี ETF นั่นเอง ซึ่งหลายคนก็คาดกันว่าถ้ามีเนี่ยน่าจะส่งผลให้เป็นปีที่มี ETF ในครั้งแรกของ Bitcoin เนาะก็น่าที่จะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยมันเติบโตเพิ่มขึ้นนั่นเอง อันนี้ จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยเนาะแต่สิ่งที่จะเป็นไปได้ก่อนเลยเนี่ยเป็นในเรื่องของตัวผมคิดว่านะน่าจะเป็น future ETF นั่นเองนะหรือว่า future Bitcoin ETF นั่นเองนะครับผมซึ่งโอเคแหละ future ถ้ามาก็คงดีแหละดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับอย่างที่2นะครับเป็นในเรื่องของ Nation Adoption เนาะหรือว่า Next El Salvador หรือว่ามีประเทศไหนอีกล่ะที่อาจที่จะมีโอกาสที่จะ ใช้ Bitcoin ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเนาะถ้าแบบ เอาที่เราได้ยินข่าวเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกยูเครนใช่ไหมที่เราได้เห็นบ่อยนะครับแล้วก็มีหลายๆประเทศที่มีปัญหาในเรื่องของค่าเงินก็ลองดูแล้วกันว่าโซนไหนบ้างนะครับแต่ผมคิดว่าก็ถ้าเขาเห็นว่าเอลซัลวาดอร์เนี่ยสามารถ เหมือนเราไม่เห็นตัวอย่างอะเรามีตัวอย่างอะไรแบบเนี้ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันเนาะก็ถือว่าเอลซัลวาดอร์ถือว่าเป็น move แรกละกันที่อาจที่จะทำให้คนอื่นได้ตามอารมณ์มันจะเหมือนกับ Michael Saylor ครับหรือว่า MicroStrategy ที่เข้าไปซื้อ Bitcoin ใช่ไหมปุ๊บก็ได้เริ่มมีTesla มี Square มีอีกหลายๆบริษัทเริ่มซื้อตามนะเพราะว่าถ้าใครซื้อก่อนเนี่ยอาจจะลุงนิกบอกว่ามันจะเป็นเหมือน donkey นะฮะหรือว่าเป็นเหมือนลาโง่ประมาณนี้นะก็การที่เอลซัลวาดอร์มาปุ๊บเราอาจจะได้เห็นอีกหลายๆประเทศตบเท้าตามขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ขอเอาใจช่วยขอให้มันเป็นแบบนั้นละกันนะครับเพราะว่า Bitcoin มัน work จริงๆนะสำหรับตัว Lightning Network อะไรแบบนี้ถ้าเราได้เห็นคุณแจ็คมอลเลอร์ที่เขาได้ทำการโอนเงินข้ามประเทศเนี่ยมัน instant มันรวดเร็วมันประหยัดมันดีมากๆกันนะครับผมสำหรับตัว Bitcoin Lightning เนาะแต่ก็ประเด็นคือถ้าเอาเข้าไปใช้เนี่ยมันก็จะต้องทนแรงเสียดทานหรือว่าโดน มันก็จะมีผู้เสียผลประโยชน์นั่นแหละนะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์นะเนาะว่าจะตกลงกันยังไงอันนี้ก็รอติดตามกันดูต่อไปแล้วกันนะครับและนะอันนี้เป็นในเรื่องของตัว Apple Amazon Google แล้วก็ Microsoft Adoption หรือจะมีบริษัท IT หรือว่าบริษัทที่เกี่ยวกับที่ เป็นบริษัทยุคใหม่แล้วกันเนาะแล้วก็ทำในเรื่องเกี่ยวกับพวกแอปอะไรต่างๆหรือว่าบริษัทชั้นนำต่างๆของโลกเนี่ยจะมีใครตบเท้าเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าบริษัทใหญ่ๆต่างๆเหล่านี้ได้เริ่มที่จะเข้าไป adoption Bitcoin ผมคิดว่าน่าจะส่งผลให้ความเชื่อมั่นแล้วก็ใครที่อาจจะคิดว่า Bitcoin มันอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยเชื่อใจ Bitcoin อาจที่จะ U-turn หรือว่ากลับลำมาพิจารณา Bitcoin ใหม่เพราะว่าอาจที่จะเชื่อใจบริษัทต่างๆเหล่านี้ได้นั่นเองนะแต่ก็ถือว่าตอนนี้ก็มี Square มี Tesla มี SpaceX อะไรแบบนี้ก็ หลายคนผมก็คิดว่าเริ่มที่จะมาเชื่อ Bitcoin แล้วนะแต่ก็ถ้ามี Apple มี Amazon ผมคิดว่าน่าจะทำให้คนอีกเยอะเลยแหละที่เข้ามาศึกษา Bitcoin เพิ่มมากขึ้นนะก็น่าสนใจนะครับต่อมานะครับเป็นเรื่องของตัว RSK Killer Use Case หรือว่า RSK เนี่ยเป็นทีมที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ DeFi หรือว่าเป็นผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นSmart Contract ที่รันอยู่บน Bitcoin นะปกติเราเห็น Smart Contract เราก็จะคิดถึง Ethereum Solana อะไรแบบนี้ BNB อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่อันนี้เป็น Smart Contract ที่รันอยู่บน Bitcoin แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ากลไกด้านในมันทำยังไงนะแต่ RSK เนี่ยผมเห็นค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วแล้วก็รู้สึกจะมีอีกหนึ่งเจ้ารู้สึกจะชื่อว่าSovereign จำได้แล้วนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าที่ทำในเรื่องของตัว DApp อะไรต่างๆบน Bitcoin นั่นเองแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะไม่รู้ว่าจะต้องรอ Taproot ตอนช่วงปลายปีนี้หรือเปล่านะอันนี้ก็ถ้าผู้รู้คนไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยแล้วกันว่าในเรื่องของตัว Smart Contract มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแต่ผมคิดว่าก็คงเป็นไปได้แหละเนาะเพราะว่าเขาก็คงพัฒนาทำอะไรกันอยู่ในเบื้องหลังอะเนาะก็เอาใจช่วยละกันนะครับถ้ามาจริงก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนละกันเนาะที่ทางแพนบีออกมาบอกว่าน่าจะทำให้ราคาเติบโตเพิ่มขึ้นไปได้นั่นเองโอเคต่อมาเป็นในเรื่องของตัว Next Michael Saylor นะครับหรือว่าที่เป็นไปได้เลยเนี่ยคือ Paul Tudor Jones นั่นเองก็ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ ที่รุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่แล้วก็ชื่นชอบใน Bitcoin ด้วยนะครับผมก็ถ้าเป็นไปได้จริงก็คิดว่าน่าจะ ฟินๆอยู่พอสมควรนะฮะสุดท้ายนะครับเป็นในเรื่องของตัว China U-turn เนาะหรือว่าการกลับลำนะครับผมของทางจีนอันนี้มันก็ extreme หรือว่าอาจจะยากไปสักนิดนึงเนาะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คิดว่าน่าจะ work มากๆนะครับผมน่าจะคึกคักเพราะว่าตลาดจีนถือว่าใหญ่มากๆอยู่แล้วเนาะก็แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคงไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าล่าสุดถ้าเราเข้าไปดูที่ Facebook ของพี่คิมDeFi Daddy นะก็ได้ออกมาบอกว่ารัฐบาลอิหร่านได้ประกาศยกเลิกการห้ามขุด Bitcoin แล้ว ถ้าจีนออกมาบอกมั่งล่ะน่าจะมันมากเลยนะครับนะก็เอาใจช่วยนะครับผมโอเคก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับข่าวสาร Bitcoin ที่กำลังคึกคักเติบโตในช่วงนี้นะครับก็ถือว่า น่าจะทำให้ตลาดใครหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะคึกคักในช่วงนี้ได้พอสมควรนะกระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับก็ถือว่าต้อนรับเดือนใหม่เดือน October นี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ อยู่ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะว่าเพื่อนๆคิดว่าอะไรที่มันจะส่งผลให้ปลายปีนี้หรือว่าเป็น trigger ที่ทำให้ Bitcoin มันเติบโตหรือว่าทำให้ตลาดคริปโตมันเติบโตยังไงเราลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาหน่อยนะว่ามีอะไรนอกเหนือจากนี้อีกไหมนะครับที่มันจะทำให้เกิดความคึกคักใน Bitcoin นะครับโอเคก็คิดว่าคนที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์มาอ่านข้อมูลอะไรต่างๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับเป็นในเรื่องของเสื้อคอลเลกชันใหม่สำหรับเดือนนี้ออกมาแล้วนะครับยังไงถ้าใครยังไม่มีก็คงยังไม่มีอยู่แล้วนะผมเพิ่งเปิดออกมานะครับยังไงรีบเข้าไปสั่งได้เลยนะครับเพราะว่าคอลเลกชันก่อนหน้านี้ปิดสั่งเรียบร้อยแล้วนะคุณจะไม่สามารถที่จะซื้อได้อีกแล้วนะครับสำหรับคอลเลกชันก่อนหน้านี้เนาะซึ่งของเดือนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะจะมีอยู่2ลายนะครับผมก็คือ BTC 100,000K แล้วก็ Buy the Dip นะครับผมคิดว่า BTC 100,000K ถ้าอีกปีนึง เราไม่รู้เราที่จะได้เห็นแบบนี้หรือเปล่านะผมคิดว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกเอาไว้เป็นความทรงจำเผื่อที่จะนะมีลูกให้ลูกดูเฮ้ย BTC เมื่อก่อนมันแค่ 100,000K เองนะประมาณนี้นะครับผมน่าจะเป็นอีกหนึ่งที่ระลึกแล้วก็เอาไว้เก็บความทรงจำอะไรต่างๆได้ผมคิดว่ามันมีความหมายมากนะยังไงก็ถ้าไม่อยากพลาดยังไงรีบเข้าไปสั่งได้เลยเนาะจะทำการ pre-order แล้วก็ทำการรีบส่งนะครับก็จะทำการส่งให้ประมาณกลางๆเดือน1รอบแล้วก็ปลายเดือน1รอบนั่นเองยังไงก็ถ้าหมดเดือนนี้แล้วหมดเลยนะครับยังไงก็ถ้าไม่ติดอะไรผมว่ารีบเข้าไปสั่ง safe ที่สุดนะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็สั่งซื้อกาแฟให้กับทีมงาน Crypto Dog ก็ต้องขอบคุณแทนทีมงานด้วยเนาะจะพยายามทำคอนเทนต์ที่ดีแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอารายได้ที่ขายเสื้อผ้ารายได้นี่แหละก็เอาไปเป็นเงินเดือนพนักงานหรือว่าทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็คิดว่า ข้อมูลต่างๆสำหรับวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ